ครับสวัสดีครับผมธเนศวงศานะครับวันนี้ที่ผมมาโฟกัสที่โมนาวีเนี่ยเพราะอะไรท่านทราบไหมครับเพราะตรงนี้นะฮะ Top Income Earner ผู้ที่มีรายได้สูง ที่สุดนะครับของโลกเนี่ย400 อันดับแรกอันดับ 1 Big Heart มีรายได้เดือนละ 600,000 เหรียญอยู่ที่โมนาวีโมนาวีเปิดเพียง 6 ปีแต่คนที่มีรายได้อันดับ 1 อยู่ที่บริษัทนี้นะเพราะฉะนั้นเราไปเจาะลึกนะฮะเจาะลึกแผนการตลาดของโมนาวีว่าเริ่มต้นอย่างไร ทำอย่างไรนะครับและวันนี้ท่านจะได้เห็นว่าระบบการตลาดเขาสุดยอดอย่างไรด้วยนะครับการเริ่มต้น ก็โดยการสมัครเป็นสมาชิกนะสมัคร ค่าสมัคร300 บาทนะ300 บาทท่านจะได้ประกันเป็นประกันอุบัติเหตุนะ คุ้มครอง 140,000 นะ วงเงิน 140,000 ในการเริ่มต้นทำธุรกิจมีอยู่ 4 แบบนะแบบที่ 1 ก็คือ 25 คะแนนนะครับแบบที่ 2 50 คะแนน แบบที่ 3 100 คะแนน แบบที่ 4 200 คะแนนนะ ในอเมริกาเนี่ยจะมีการเริ่มต้นอยู่ 2 แบบก็คือแบบ 100 คะแนนกับแบบ 200 คะแนนแต่ในมาเลเซียเนี่ยจะมีการเริ่มต้นแบบ 50 คะแนนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแบบแต่สำหรับประเทศไทยนะพิเศษนะมี 25 คะแนนด้วยนะ25 คะแนนเนี่ยก็จะได้ 1 ขวด 1 ขวด นะก็เท่ากับ 1,500 นะ 1,500 บาท นะครับ ครับ50 คะแนนก็จะได้ 2 ขวดนะครับ2 ขวดเท่ากับ 3,000 บาท นะครับ100 คะแนนก็จะได้เท่ากับ 1 ลังหรือว่า 4 ขวดนะจะเท่ากับ 6,000 บาท นะครับ200 คะแนนได้เท่ากับ 2 กล่องเท่ากับ 8 ขวด ก็เป็นเงินเท่ากับ 11,800 บาท ครับผลประโยชน์ที่ท่านจะได้รับเนี่ยนะมาอยู่ 8 ข้อนะ8 ข้อ 8 ทางนะครับ 8 ทางทางที่ 1 เกิดจาก การสปอนเซอร์เขาเรียกว่า first order bonus first order bonus เนี่ยท่านจะได้ 10% หรือ 20% นะจะมี 10% กับ 20% อยู่ที่ว่าท่านสมัครแบบไหนถ้าท่านสมัครแบบ100 คะแนน ท่านก็จะได้ 10% ถ้าสมัครแบบ200 คะแนนท่านก็จะได้ 20% นะครับครับ ข้อที่ 2เขาเรียกว่า bulk order bonus สำหรับท่านที่ชอบขายถ้าเกิดว่าท่านซื้อส่วนตัวเนี่ยท่านจะได้ลดทันที 40% 40% ถามว่าผู้แนะนำได้อะไรผู้แนะนำก็จะได้คะแนนแล้วยังได้โบนัส นะคิดเป็นเงินอีกนะฮะโบนัส อย่างไรนะครับการสั่งซื้อจะมีแบบ3กล่องนะ6กล่องแล้วก็12กล่องถ้าเกิดว่าสั่งซื้อ3กล่องผู้แนะนำจะได้10เหรียญ20เหรียญ30เหรียญ ขึ้นอยู่ที่ว่าเราสมัครแบบไหนถ้าเราสมัครแบบ100คะแนนก็จะได้ ตามนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดท่านสมัครแบบ200คะแนนนะครับท่านก็จะได้ตรงนี้เป็น25เหรียญ ตรงนี้เป็น50เหรียญนะครับตรงนี้เป็น75เหรียญ ครับผลประโยชน์ข้อต่อไปข้อที่3นะครับข้อที่3เขาเรียกว่า Star Maker Bonus นะฮะเขียน Star Bonus แล้วกันนะครับ Star Bonus เนี่ย นะครับ ท่านจะขึ้นตำแหน่ง star ได้ ง่ายๆนะครับเพียงท่านแนะนำ2คนนะฮะแล้วเอาไว้ซ้าย1คนขวา1คนนะฮะ ถ้าเกิดว่าตัวท่านอยู่ตรงนี้นะครับท่านแนะนำเอาไว้ซ้าย1คนเอาไว้ขวา1คนท่านก็เป็น star แล้ว นะ มียอดอย่างน้อย100คะแนนขึ้นไป นะแต่ถ้าเกิดว่าท่านเป็น star นะครับท่านสร้าง ให้ใน A เป็น star A เป็นแนะนำ2คน A เป็น star ท่านก็จะได้40เหรียญ อยู่ที่ว่าท่านสมัครแบบไหนถ้าท่านสมัครแบบ100คะแนนท่านก็จะได้20เหรียญถ้า200คะแนนก็จะได้40เหรียญนะครับครับถ้าท่านแนะนำ B มาแล้ว B เป็น star นะครับท่านก็จะได้อีก40เหรียญ นะครับท่านแนะนำมาสมมุติว่าท่านมาต่อครั้งนี้ครั้งเดียวเป็นใน C นะฮะเอามาต่อตรงนี้ท่านแนะนำ C มานะท่านก็จะได้อีก40เหรียญ นะครับนอกจากนี้เนี่ยท่านยังได้ First Order Bonus ด้วยนะครับ ถ้าท่านแนะนำมา3ท่านเนี่ยท่านยังได้ First Order Bonus นะครับอีก120เหรียญนะบวกไปอีก120เหรียญเพราะว่า คนละ40เหรียญ40เหรียญ40เหรียญก็อีก120เหรียญ จะเห็นว่าแนะนำเพียง3ท่านเนี่ยท่านจะมีรายได้120บวก120เป็นเท่ากับ240เหรียญ นะครับอันนี้โตข้างเดียวก็ได้ตังค์นะครับถ้าเกิดว่าท่านแนะนำแล้วท่านต่อข้างเดียวก่อนนะครับสมมติแนะนำมาข้างซ้าย10คนนะแล้วเป็น star หมดเลย10คนท่านก็จะได้ First Order Bonus เนี่ย400เหรียญ Star Maker อีก400เหรียญเป็น800เหรียญนะครับ ครับทีนี้ถามว่าถ้าเกิดว่าท่านแนะนำมาแล้วท่านสร้าง star เหมือนกัน1แตก2นะครับ ท่านจะทำให้องค์กรของเราเนี่ยแน่นนะมีซ้าย1ขวา1ซ้าย1ขวา1ซ้าย1ขวา1 2ไป4 4ไป8 8ไป16ลงไปถ้าเกิดว่าทีมงานแน่นจะทำให้รายได้ข้อที่4รายได้ข้อที่4เขาเรียกว่ารายได้จาก TVC Team Volume Commission 10% จาก weak leg นะครับที่นี่ให้ 10% เพราะคะแนน1ต่อ1แต่บางบริษัทเนี่ยที่ให้ 20% 30% เพราะบางบริษัทใช้เล่นคะแนน1ต่อ3 1ต่อ4 1ต่อ5แต่โมนาวีคะแนน1ต่อ1นะครับครับ TVC นี้เนี่ยจะจ่ายสูงสุด 10,000 เหรียญนะฮะ 10,000 เหรียญ ต่อ week ต่ออาทิตย์ คอมมิชชั่นจะออกทุกอาทิตย์นะครับจะออกทุกอาทิตย์เดือนนึงจะออก4ครั้งนะเดือนละเท่ากับ 40,000 เหรียญนะเดือนละ 40,000 เหรียญซึ่ง โมนาวีจ่าย TVC นะฮะมากกว่าหลายๆบริษัทบางบริษัทจ่ายตรงนี้เนี่ยเพียง 25,000 เหรียญบางบริษัทก็จ่ายแค่ 20,000 เหรียญแต่โมนาวีจ่าย 40,000 เหรียญนะคิดเป็นเงินถ้าคูณ35เนี่ยก็เท่ากับ 1,400,000 ตรงนี้นะครับครับถ้าเกิด TVC มากก็จะทำให้รายได้ข้อที่5มากนะครับรายได้ข้อที่5เขาเรียกว่ารายได้จาก matching รายได้จาก matching เนี่ย matching นะครับโมนาวีจ่าย7ชั้นนะครับ7ชั้น ชั้นละ 10% นะลึก infinity จ่ายแบบ roll up นะฮะแบบ roll up ก็คือ ดูตำแหน่งดูที่ตำแหน่งถ้าตำแหน่งยังไม่เท่ากันเนี่ยท่านก็จะได้ทั้งหมดนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าท่านเป็น diamond และลูกทีมของท่านยังไม่เป็น diamond ไปเจอ diamond ชั้นที่20ทั้งหมดเนี่ยก็คือชั้นที่1นะเพราะฉะนั้นนะครับ matching เนี่ยจะเยอะมากผมมีโอกาสไปอเมริกานะ ไปดูงานที่อเมริกากลับมาเมื่อวันที่28นะฮะมกรา นะครับไปขอดูตัวอย่างรายได้ของคนที่มีรายได้เดือนละ5ล้านเดือนละ10ล้านนะส่วนใหญ่รายได้มาจากอะไรครับมาจากข้อที่4กับข้อที่5ส่วนคนที่มีรายได้เดือนละ20ล้านรายได้ 70% เนี่ยมาจาก matching นะครับ ครับผลประโยชน์ข้อต่อไปข้อที่6นะครับท่านจะได้ยอดขายทั่วโลกพูนะยอดขายทั่วโลก 2.5% จากยอดขายทั่วโลกปัจจุบันนี้โมนาวีมียอดขายทั่วโลกเนี่ย เดือนละไม่ต่ำกว่า1,000 ล้าน ท่านมีโอกาสได้ยอดขายทุกประเทศที่บริษัทไปขยายเปิดสาขาท่าน จะต้องมีตำแหน่งระดับ Diamond and up ขึ้นไปนะครับผมมีโอกาสไปดูงานผมไปดูคนที่มีรายได้นะเดือนละ ล้านเดือนละหลายล้านเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็ได้จากตรงนี้เนี่ยบางคนก็ได้จาก ยอดขายเนี่ยบางคนก็ได้เป็นหมื่นบางคนก็ได้เป็นแสนบางคนได้ถึง300,000ก็มีนะครับครับข้อที่7 เป็น Executive นะฮะ Premium Reward นะฮะเป็นการ recognition ตำแหน่ง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดท่านขึ้นตำแหน่งเพียงแค่เป็น Ruby เนี่ยมี week rate ประมาณ 5,000 คะแนนเนี่ยท่านก็จะได้ไปเที่ยว3 คืน 4 วันไปที่อเมริกาไป พักรีสอร์ทระดับ 5 ดาวนะครับแต่ถ้าเกิดตำแหน่งสูงขึ้นไปก็จะเป็น 6 ดาว 7 ดาว มีเจ็ตส่วนตัว ไว้ take care อีกต่างหากนะเพราะโมนาวีเป็นบริษัทที่รวยนะมีเครื่องบินส่วนตัวนะครับข้อที่ 8 ข้อสุดท้ายนะฮะท่านจะได้ผลประโยชน์ข้อนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น one time bonus นะฮะ one time bonus เป็นโบนัสจ่ายครั้งเดียวนะให้ตั้งแต่ตำแหน่ง Royal Diamond ขึ้นไปนะรางวัลแรกเงินสด 3.5 ล้าน นะสูงสุดอยู่ที่ 100 ล้าน นะ100 ล้านนี่คือตำแหน่งเขาเรียกว่า Triple Crown Diamond ตำแหน่งนี้เนี่ยสร้างผู้นำเพียง 9 สายนะ9 สาย ถ้าท่านมีผู้นำ9สายงาน มีสายงาน มีคะแนนสายงานละ 200,000 คะแนน 9 สายงานใน 8 สัปดาห์ qualify ได้ 6 สัปดาห์ ท่านจะได้ one time bonus เงินสด 100 ล้าน แล้วได้ไปเที่ยวนอกโลกนะไปอวกาศนะครับ อันนี้เป็นระบบการตลาดของบริษัทคร่าวๆนะครับ ฟังดูแล้วพอเข้าใจไหมครับ รีบตัดสินใจนะฮะโอกาสเหมือนไอติม ถ้าไม่กินมาละลาย สุขใดไม่เท่าล้วงกระเป๋าต้องเจอตังค์ นะครับ ผมเองมีเป้าหมายนะจะเป็น Triple Diamond Triple Crown Diamond คนแรกของโลกนะครับ ขอแซง Big Heart นะครับ My name is ธเนศวงศา and I am โมนาวี.